ครับสวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ย
มื้อนี้มาเบิ่งมื้อนี้บ่ได้มาตึก
โอ้ย
มาเบิ่งกับเจ้ามื้อนี้ บ่ได้ตึกเอง บ่ไหวช่วงนี้ปวดหลัง พักจักหน่อยก่อน มาเบิ่งดูมื้อนี้เป็นจั่งใดใกล้สิค่ำแล้วแหละนี่แต่เก่ามันก็ ใกล้สิมืดก็ถึกละป่า อันนี้มันก็หวดบ่แม่นมันสิ5 โมงกว่าแล้วบ่นี่เนาะ
5 โมงกว่า ยังมีติ่งอยู่
จักหน่อยก็ คันบ่ถือก็มืดก็แล้วถือว่าบ่มีมื้อนี้ มาเบิ่งซะก่อน มาลุ้นนำกับเจ้าซะก่อนมื้อนี้ น้ำก็
ซัน
แห้งลงอยู่
เอ็ดจะเลิกกินปลานะ เฮ็ดจังได้กินปลาอันนั้น
ตากแดดบ่
เออ
อ๋อ หน่อย พอดีแผ่ตากแดดวะ ปลาก็ได้ เอา รอลุ้น เห็นแล้วเห็นแล้ว มาดิปลาหยังเลย <laughs> สองสามตัว โอ้ อันหนา
เอามาเลยเมนแนวขา
เอา
โอ้ยกับไฟไฟ
น่ะ
โอ้ตักผักเลย
โอ้ยคักกว่าด่างอีกซ้ำได้เอาอันนี้เฮ็ด
โอ้ยด่างรถติดเลย
มันบ่ติดด่างมันบ่เกาะ มันบ่เกาะมันบ่คล้อง
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
มา เริ่มแล้ว
บ่พอได้ปิ้งให้แมวอยู่บ่
ปิ้งให้ไผก็
แมว
<laughs> พอได้ปิ้งให้แมวติ โอ้โห มืดตึ๊บ ตกอีกแล้วมื้อแลงบ่ทนดอก
ยามมื้อเช้าจะตกว่า โอ้บ่ กายเลย
หืม
กาย
แม่นเหรอ
บ่มันเป็นกายเลย
อันนี้ปลาหยังอะน่ะ
นี่ปลา กระเดะกระเดะ
เอา
เอาคือเก่า
พอได้ไปปิ้งให้แมว
<laughs> พอได้แมว
<laughs>
โอ้ยบ่ได้ปิ้งบ่
อันนี้ เอาใครดอก
บ่ได้ปิ้ง
เริ่มแล้วได้ไหม
สะดุ้งก็ตั้งคัก จึกอยู่เลยโยกซ้ายโยกขวา
เออ
ปลาที่ก็เจ้าว่าก็บ่ดี
จวด ดี เห็นแล้ว <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้สำบายขนาดเนาะตักนี่
อันนั้นนะ
บ่มีกอมีข้อง
ฟิตสามเทื่อก็บ่เข้าเนาะ เอาออกก็บ่อยากออก
อ๋อ แม่น มันจะกอซ้ำเลย
เออก็ เพลงเรา
เอ้า ดีดี
โอ้ยจะเข้าเลยรอดเนี่ย
รอดเนาะ
เออ มื้ออื่นเอากระดุมใหม่มา สิย่อขึ้นบ่ล่ะ
อยากรอดอยากรอดกระดุ้งห่างพุด
สิย่อขึ้นบ่ล่ะ
ไว้
เส้นเดียว
ขึ้นแหม
ย่อดึกขึ้นบิดแล้วก็ค่อยเอาขึ้นเอาเลยสิ ดึกขึ้นให้มันบิด ขอบ กินโยหัวอาหาร
ไป
แมวเจ้าค่ะ
ว่าบ่กิน อันน้อยหันว่าซั่น
บ่กินก็อันเอามาขายคืนค่อย
คือจังใดนี่แหละได้ยินเราเว้าอยู่
ค่อยตัวน้อยค่ะบ่กิน
บ่
สองตัวนะหั่นโอ้ยบ่เหลือ
กินแม่นบ่
เออแต่ลูกน้อยมันตัวที่มันคาบมาบ่กิน
อ๋อ อ๋อ โอ้
บ่กินเลย บัดแม่กับอันตัวที่ค่อยเอามาแต่บ้านนะ
โอ้ ปลาปุดปัดปุดปัดมาเลย
มาแล้ว
บ่อนมาเลย โอ้ต้องยับลงไปอีก
เอาลงไปอีกเหรอ ลงไปอีกก็ได้
เอา นี่ ปุดปัดปุดปัดมันอยู่นอกพูนป่า มันบ่มาใกล้ฝั่ง หรือมันยังบ่มืดบ่
โอ้ย
มาดี
โอ้ของขนาด
<laughs> ตักบาทเดียวดิ
บาทเดียวเลยโอ
ไป้ เอาอย่า
ของเบิดบาท
เอายับลงไป ยับลงไปอีกยับลงไปอีก ใกล้ฝั่งโพด เอาบาทนี่
ก็ว่าป่าเลาะฝั่งเนาะ อันนี้ถ้ามันสิหนักไป มันส่งปลาก็สะดุ้งเส้นเดียว
ปลาพันและค่อยได้
อ๋อ
<laughs> ได้อยู่ได้บ่ขาดบาทเด้ปลาพัน
เส้นเดียว
มือได้ปลาหลายๆหันปลาพันเด้
ต่างหลางเลย
โอ้ยหลายขนาดมือนั่น มาพร้อมกันคอยเว้า
เออ
กับปลาขาว
มีเถื่อ
เอามันก็เทื่อมีเทื่อบ่มีนะ จวด หะดิเห็นเลยได้บาด
เห็นไหมมันโหลด
โอ้รอดเนาะ หลายอยู่หักรอด
ดิ
เออ
แต่สั่นมันยังโหลดเลย
เออ โอ้ ปลาตัวน้อยกว่า กระดุ้ง
ปลาสงครามกับตัวน้อยกระโดด
<laughs>
จากกระเทยนะเล่าเอา
น้ำปีนี้ไหลบ่แห้งน้ำปีนี้
เนาะ คือแต่มันสิปีนกัน
หะดิปลายังเลย เออ
ผัดสู้
กระดุงมันเป็นถุง มันลด ปลาแล้วบ่ค่อยเต้น
คล่องเลยกระดุมเนาะ
<laughs> เอา
มื้ออื่นจะเอาตัวนั้นมา
หันนะ
สิยอได้บ่ล่ะเจ้าของ
หอยลองเบิ่ง
<laughs> บ่ได้
บ่ต้องใจฮ้อนแหละยอก็ได้
เนาะต้องอัน
บ่ต้องฟ้าว
ดึกขึ้นแล้วก็คือ
ค่อยย่อขึ้นคือกระเจ้าย่อกระดุง
ดึกขึ้นแล้ววิทย์แล้วก็คือ โจไว้ก็ได้ ไปใส่ไปเมื่อแล้ว
ไปเอา